สวัสดีครับ กลับมาพบกับ วี ซี เอ็ม Channel อีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนอ mod ชุด แฟร์ของ อาชีพใหม่ก็คืออาชีพ Sorcerer ถ้าถ้า จริงๆก็มีเรียกหลายชื่อ อาจจะเป็น Sorcerer Shaman หรืออาจจะเป็น Warlock นะฮะที่ทางฝรั่งเขาจะ เขา ที่ที่เล่นเซิร์ฟจีนในบางเว็บเขาจะเรียก Warlock อ่าจะชื่ออะไรก็แล้วแต่ก็คือก็ก็คืออาชีพเดียวกันนะฮะ จะอาชีพนี้เนี่ยมัน มันจะมีเฉพาะเผ่าจินเท่านั้น เล่นได้ทั้งชายทั้งหญิงนะเผ่าอื่นจะไม่มีให้เลือก อันนี้จากที่ผมดูในของเซิร์ฟเวอร์เกาหลี เห็นเป็นคลิปมาแล้วอ่ะ ตอนแรกอ่าจริงๆก็ได้ ได้ mod ตัวนี้มาแล้วสักระยะหนึ่งแต่ยังไม่กล้าปล่อยเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะไม่เหมือนของเซิร์ฟเวอร์เกาหลี ก็เลยอ่ากักไว้ก่อนนะฮะแต่ตอนนี้เห็น ตัวคลิป แล้วก็ชุด แล้วก็คิดว่าเป็นชุดเดียวกันนะฮะจริงๆก็คงเป็นเป็นไฟล์จากตัวของ ตัวเซิร์ฟเวอร์เกาหลีโดยตรงเลยอะไรเงี้ย โอเคนะครับอันนี้ชุดนี้เนี่ย จะเปลี่ยนจากชุดอของชุดเริ่มต้นก็คือชุดนี้ฮะ ที่ที่เราได้ตอน quest แรกเหมือนเดิมฮะเหมือนกับ mod ตัวอื่น ก็ ให้เรา อัปเดต patch ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดก่อน เมื่อกี้นี้ผมเข้าไปในเกมแล้วก็แสดงว่าเป็น patch ล่าสุดนะฮะถ้าถ้าใครยังไม่อัพก็อัพก่อน เพื่อป้องกันเวลาเราลง mod ไปแล้วเดี๋ยวเวลาโหลด patch ตัวเกมมามันจะมาลงทับอีกรอบหนึ่งซึ่งต้องลงใหม่ โอเคนะครับก็เปิดตัวเข้าเกมให้มาถึงจนอัปเดตเสร็จเรียบร้อยมีปุ่มคลิกสตาร์ทเกมได้เรียบร้อย แล้วก็ดาวน์โหลดไฟล์ ตัว mod นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ ไว้ต่างหากอีกที ก็ดาวน์โหลดครั้งคลิปนี้นี่จะให้ไปสาม mod เลยจะเป็น อ่า จะเป็น ชุดซอของจินชายกับจินหญิง แล้วก็แถมชุดจินหญิงอีกชุดหนึ่งเป็นชุดเสื้อโค้ทสีฟ้าน่าจะเคยเห็นกัน โอเคถ้าสมมติว่า ดาวดาวน์โหลดมาจะได้เป็นไฟล์ แล้วก็แตกออกมา เช่นอันนี้ของ เป็นชุดซอของจินชายนะฮะ แล้วก็แตกออกมาจะได้เป็นโฟลเดอร์ แล้วก็เข้าไปดูข้างในก็จะมีวิธี ติดตั้งเหมือนกัน สำคัญคือ backup นะฮะ back อย่าลืมเด็ดขาดว่าเราจะต้อง backup ไฟล์ต่างๆที่ ที่เราจะต้องลงทับอะไรเงี้ย เพื่อป้องกัน เผื่อเบื่อเผื่ออะไรอยากเปลี่ยนกลับด้วยโอเคฮะของจินชายอาจจะมีสามไฟล์เหมือนกัน ชุดซ้อนฮะ ก็เรา copy แล้วก็เอาไปลงใน โฟลเดอร์ที่ติดตั้งเกมนะฮะ ผมติดตั้งไว้ได้ดี Blade and Soul Content แล้วก็ บี เอ็น เอส นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์ Cook CookedPC โอเคเข้ามาเดี๋ยวเจอไฟล์ ยู พี เค เยอะๆเลยนี่นะฮะโฟลเดอร์นี้ที่ติดตั้ง แล้วก็ เมื่อกี้นี้ที่เราไฟล์ที่เราแตกมามี ยู พี เค เหมือนกันฮะชื่อ หนึ่งสามสองเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าสอง นะฮะอันนี้ของจินชายนะ รหัสจะไม่เหมือนกันดูดีเรา copy แล้วก็นำมาวาง ในโฟลเดอร์เกมอันนี้ถามว่าจะจะลงทับไฟล์เดิมไหมเพราะมันมีชื่อซ้ำกันแล้วก็กดตกลงไป อันบนนะฮะมันจะลงทับเลย โอเค ก็ ของหญิงบ้าง มี ตัวนี้ ชุดสองกันแตกไฟล์ ก๊อปเหมือนกันครับสามไฟล์ อย่าลืม backup นะครับย้ำเสมอ เพราะตัวนี้มันเป็นการลงทับเลยไม่มีการยกเลิกหรือเปลี่ยนกลับธรรมดาเราก็ต้องเอาไฟล์ต้นฉบับนะถ้าเราอยากจะเปลี่ยนกลับเอามาลงทับ แล้วก็ ตัวนี้ ชุด เสื้อโค้ท กันหนาว สีฟ้านะมันจะมีสีดำเลย เท่าที่ดูสีฟ้าจะสวยกว่าคือตัวนี้ อันนี้มีสองไฟล์ อชุด ของเผ่าจีนนี่ต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะ ตัวใดตัวหนึ่ง ก็ เดี๋ยว ตัวตัว ตัว ตัวนี้เนี่ยของอชุดซอของหญิงจินหญิงเนี่ยฮะมันจะมีเพิ่มตัวไฟล์ที่ต้อง backup อย่าลืมเข้าไปอ่านนะฮะว่ามีไฟล์เพิ่มขึ้นมาที่เราจะต้อง backup เพิ่ม เพราะว่าถ้าแค่ชุด ก่อนๆนะนะมันจะมีแค่สองไฟล์ หนึ่งสามสองแปดสามกับแปดสี่แต่ตัว ชุดซอตัวนี้จะมีหนึ่งแปดสองขึ้นมาที่เราจะต้องอ่าหนึ่งสามสองแปดสองเราจะต้อง backup ไว้อีกไฟล์ ถ้าเราจะใช้ชุดนี้ลงเนี่ย ชุดเป็นเสื้อกันหนาวนะหรือ mod ตัวอื่นก่อนหน้านี้ เราจะไม่ได้ backup ไฟล์หนึ่งแปดไอ้สองแปดสองไว้ เวลาที่ว่าเราจะเปลี่ยนเราก็ต้องเอาไฟล์ต้นฉบับกลับมาทับด้วยป้องกันมันผิดพลาดนะเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเอ่อได้ชุดมั่วมา อันนี้ผมจะไม่ลงทับนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวดูในคลิปแยกไปต่างหาก เพราะว่าอ่ามันแสดงผลได้แค่ชุดเดียวเราเอาไปแทนชุดชุดอ่าของโรงเรียนนะฮะชุด ชุดเริ่มต้นนะฮะ ก็เลย เลือกได้แค่ชุดเดียวสำหรับเผ่าเดียว โอเคฮะลองเข้าเกมไปดูนะฮะหลังจากติดตั้ง mod แล้ว ก็ให้เราเข้าเกมเลยครับ โอเคเมื่อเข้ามาในเกมแล้วฮะไปดูผล เอา ตัวนั้นยังไม่ได้ลง โอเคสำหรับ ตัว จินชายนี่เปลี่ยนแล้วนะฮะชุด กลายเป็นชุด Sorcerer แล้ว โอเคนะครับ ฝาก Subscribe และติดตาม Channel รวมถึง Facebook ด้วยนะฮะ โอเคครับแล้วพบกัน มอสต่อไปครับ สวัสดีครับ